ทีนี้มาพูดต่อว่า Star Trek เรื่องหนึ่ง นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุเดี๋ยวนะตอนนี้คือในหัวของอาจารย์นะมันมีข้อมูล ที่มันหลายอย่างเนี่ยประจวบเข้ามาที่ มันยังไม่มีเวลาที่จะ process ไม่มีเวลาที่จะ process เพราะพูดเรื่องไอ้พวกนี้เนี่ยเราจะต้องข้อมูลของเราต้องมีก่อน แล้วเราต้อง process ก่อน นะ แต่อ่ะโอเคขอกลับไปพูดเรื่อง Star Trek เนี่ยเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเรื่องไอ้พวกนี้มันอาจจะเกิดในอนาคตเนี่ยก็ได้ใครจะรู้ แล้วเรื่องนี้อ่ะพูดค้างไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปพูดกันเนี่ยในช่วงบ่ายมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้ monolith แท่งเหล็กที่มันโผล่ในโลกที่โผล่ที่ยูทาห์เนี่ยอันแรกเดี๋ยวอันนี้พักไว้ก่อนนะ คือ Star Trek เนี่ยเรื่องหนึ่งอ๋อตอนแรกที่พูดฉีกออกมาเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่อง Vulcan นะคะใน Star Trek เนี่ยหนังเรื่องนี้นะคะมีมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งคืออาจารย์เนี่ยอยากจะรู้ว่าว่า ว่า Vulcan เนี่ย มนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่มที่เราเรียกว่า Vulcan ที่มีหูเนี่ยอย่างสป็อกเนี่ยนะมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยในช่วงไหนมาได้ยังไงฉะนั้น Star Trek เรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงประวัติเนี่ยว่าจุดแรก ที่ อารยธรรมของโลกมนุษย์นี้เนี่ยได้ได้เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวเป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกเลย นะก็คือชื่อเรื่องเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้แหละ นะแต่เนื้อเรื่องมีอยู่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้นะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เก่งมากเลยแล้ว เขาพยายามที่จะที่จะเอ่ออะไรนะพัฒนาไอ้ Warp Drive เนี่ย นะพัฒนา Warp Drive ตรงนี้เนี่ยก็คือ เอ่อให้เข้าไปเนี่ยในจักรวาล นะ แต่ว่าแต่ว่า เข้าไปในจักรวาลแต่ว่า ความมั่นใจของเขาเนี่ยมันน้อย ฉะนั้น Starfleet ก็คือเอ่อเอ่อ Star Trek Starfleet ก็ยานอวกาศเนี่ยลำนี้ชื่ออะไร Enterprise อะไรหรือเปล่ามันก็ไม่รู้แหละนะคะที่มาจาก Starfleet เนี่ยนะคะซึ่งเขามาจากอนาคต มาจากอนาคตเนี่ยสามสี่ห้าร้อยปีเนี่ยข้างหน้าเขาก็ย้อนประวัติเนี่ยมา มาเนี่ยรู้ว่า ช่วงนั้นเนี่ยแหละ นะ จะเป็นช่วงที่ มนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่ม Vulcan เนี่ยจะมา บนโลกนี้เนี่ยได้ ตราบใดที่มนุษย์คนนี้นักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยสามารถที่จะมีความมั่นใจพอที่จะพยายาม ยิงไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปในอวกาศ เพื่อที่จะให้ยานอวกาศเนี่ยของของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่ม Vulcan เนี่ยให้เขาเห็นว่าโอ้ โลกนี้อารยธรรมเนี่ยเขาถึงขั้นแล้วที่จะลงมาเยี่ยมได้เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีในเรื่องของ Warp แล้ว เนี่ยจุดมันอยู่ตรงนี้เองแต่ว่า นักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยเขายังขาดความมั่นใจอยู่อันหนึ่งฉะนั้นฉะนั้นเขาก็เลยต้องเดินทางเนี่ยย้อนเวลากลับมาณจุดนั้นๆที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยนะคะเขาจะเปลี่ยนใจไม่ยิงยานอวกาศอันนี้เนี่ยขึ้นไปฉะนั้นนั่นก็เป็นเนื้อหาเนี่ยของหนังเรื่องนี้พวกเราถ้าใคร รู้อาจจะบางคนก็พอรู้ละต้องกลับไปดูนะคะ นั่นมันอยู่ในช่วงปีอะไรหนึ่งเก้าห้าอะไร something อ่ะ nineteen fifty something นะคะหนึ่งเก้าห้า เนี่ยใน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 ช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ที่อเมริกาแหละอะไรแต่อะไรแล้วก็ก็พยายามที่จะหนีไม่อยากที่จะทำเพราะก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่า นักบินเจ้าหน้าที่เนี่ยของของ Starfleet เนี่ยเขาก็มาพยายามที่จะเธอต้องทำให้ได้อะไรฉันจะช่วยอะไรแต่อะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยจนในที่สุด นะคะ นี่เขาก็ยิงขึ้นไปได้ทำได้สำเร็จนะคะก็ยิงเนี่ยยานอวกาศเอ่ออันนั้นเนี่ยขึ้นไปในอวกาศ ซึ่งเป็นช่วงเหมาะเจาะเลยกับยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวกลุ่ม Vulcan มิสเตอร์ Spock นี่แหละนะคะเห็นนะผ่านมาเนี่ยพอดีเนี่ยไอ้ synchronicity อันนี้เนี่ยผ่านมาพอดีเนี่ยเดี้ยเลยพอเห็นเนี่ยปุ๊บเลยเขาถึงรู้ว่าอ๋อ โลกอันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะ ที่จะที่จะอะไรอ่ะที่จะรู้จักมนุษย์เนี่ยต่างดาวจากดวงอื่น ฉะนั้นยานอวกาศของ Vulcan เนี่ยก็เลยลงมานะคะลงมาเนี่ยบนโลกนี้แล้วก็แล้วก็เปิดนั่นออกมาก็มนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่ม Vulcan เนี่ยแหละกลุ่มแรกฉะนั้น Vulcan เนี่ยมันก็เลยมีบทบาทมากเนี่ยกับเรื่องเรื่องราวเนี่ยของ Star Trek เนี่ยทุกเรื่องไปแล้วก็เป็นกลุ่มที่แล้วก็ทำงานเนี่ยร่วมกับมนุษย์เนี่ยมาตลอดฉะนั้นตอนนี้เนี่ย Star Trek เรื่องอะไรอ่ะเอ่อ Enterprise เนี่ย Enterprise ที่นี่ที่มี Patrol Patrol T'Pol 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 ผู้หญิงอ่ะ Star Trek เนี่ยเขาก็ย้อนยุคพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยเรื่องเรื่องประมาณอย่างนี้ นะคะฉะนั้นอันนี้ ใครจะรู้อ่ะก็อาจจะเป็นเรื่องราวของอนาคตแต่ตอนนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยยังไม่สามารถมี Warp Drive Technology ยังไม่มี นะแต่ในอนาคตเนี่ยอีกสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยปีเนี่ยอาจจะมีซึ่งตอนนั้นแหละก็จะหมายความว่าพอมี Warp Drive เนี่ยก็หมายความว่ามนุษย์เนี่ยบนดาวดวงนั้นๆเนี่ยก็จะสามารถท่องจักรวาลเนี่ยได้แล้ว สามารถที่จะเดินทางเนี่ยในโอกาสอะไรต่ออะไรเนี่ยได้แล้ว นะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่พูดให้พวกเราเข้าใจฉะนั้นเรื่อง Prime Directive เนี่ยก็หมายความว่าถ้าไปถึงดาวดวงไหนที่วัฒนธรรมของเขาอารยธรรมของเขายังไม่พร้อม ที่จะรู้เรื่องของอวกาศอะไรต่ออะไรข้างนอกเนี่ยเอ่อพวกพวกนั้นนะคะเขาจะเข้าไปก้าวก่ายไม่ได้ จะก้าวก่ายไม่ได้ จะทำให้ ทำให้ เอ่ออารยธรรมของเขาว่าวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมันแปดเปื้อนแล้วก็เป็นพิษไป นะคะ นี่นี่ก็เป็นนี่ก็เป็น จุดหนึ่ง นะที่ที่อยากให้พวกเราเนี่ยเข้าใจแต่ว่าถ้าสมมุติว่าดาวดวงไหนที่เขามีอารยธรรมที่เขาพร้อมเนี่ยพวกมันก็จะเป็นจุดศูนย์รวมเนี่ยของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเยอะแยะซึ่งก็คือสังคมของ Star Trek สังคม Star Trek ซึ่งมีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยหลายกลุ่มเลยนะมาแวะมาเวียนอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ คบค้ากันแลกขายสินแลกเปลี่ยนสินค้ากันเนี่ยของดาวดวงนั้นดาวดวงนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ย นะก็ก็ดูกันไปก่อนเป็นเรื่องของของอนาคต นะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า ว่าที่จริงเนี่ยเราก็เห็นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะบนเนี่ยนั่นน่ะมากมากทีเดียวแหละ นะในคลิปพวกวิดีโออะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่อง ยู เอฟ โอ เนี่ยมันก็มันก็เยอะแยะตรงนี้อาจารย์ก็ยังก็ยังประสานเนี่ยต่อไม่ได้คือถ้าสมมุติเรายังไม่มี Warp Drive แต่เราก็เห็นนะนะมนุษย์ต่างดาว แล้วก็มีหลักฐานเยอะแต่ว่ารัฐบาลส่วนมากเขาจะไม่ยอมเปิดเผยเขาจะคิดว่ามนุษย์บนโลกนี้ไม่พร้อมที่จะรับความรู้เนี่ยเหล่านี้ นะยังไม่พร้อมที่จะรับความรู้เหล่านี้ก็ต้องดูกันไปก่อน ดูไปกันไป <coughs> อาจารย์ก็พูดมาพอสมควรนะคะสองชั่วโมงอาจารย์ขอพักก่อนนะคะ ขอพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาความรู้เรื่องของเจอราดีนแล้วก็ภาคบ่ายค่อยว่ากันนะคะ ภาคบ่ายค่อยว่ากัน พวกเราไปพักเบรกทานอาหารอะไรต่ออะไรกันก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกตอนบ่ายสอง โอเคนะ บ่ายสองโมงแล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็เขียนเข้ามาได้นะ เขียนเข้ามาได้ อาจารย์คะ การพบเห็นสิ่งที่อาจารย์ว่ามาเราควรทำอะไรคะเพราะพบเหมือนกันได้แต่ชื่นชมว่าน่าแปลกใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คือเรื่องสิ่งที่คุณพบถ้าคุณอยากจะแชร์เนี่ยคุณก็แชร์ได้ แต่คุณจะต้องทำอะไรกับมันคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยของตัวเอง ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาต้องการเนี่ยให้เรารับรู้หรือเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจารย์เชื่อว่าเขาจะช่วยเราเองด้วย แต่แต่แต่ในส่วนว่าจะทำอะไรเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ละจะทำอะไรมันก็เป็นความรู้เนี่ยของปัจเจกของแต่ละคนเท่านั้นแหละ นะคะฉะนั้นถ้าคุณคนนี้ที่เขียนเข้ามานะคะอยากที่จะแชร์ประสบการณ์อันนั้นก็แชร์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงบ่ายค่ะเจอกันช่วงบ่ายค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้ ดีค่ะ อาจารย์ไม่ปิดอ่ะไม่ปิดกล้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ตรงนี้จะปิดนะ
ก็ได้ ลง
คนดูแค่หกคนเอง
อ่ามันก็จะมีลดลดเพิ่มเพิ่มด้วยครับ
เหรอ โอเคอ่ะแล้วแบ่งปันนะ ต้องแบ่งปันไหม
ครับต้องแบ่งปัน
นี่นี่กล้องไม่ใช่กล้องอาจารย์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อกล้องของมิก
พี่คะ ปิดเสียงปิดเสียงเชิญท่านอาจารย์
อ๋อโอเค โอ้เราต้องหยุดนี่ก่อนดิ